สวัสดีค่ะทุกคน แพอ้อมแขนนะคะ จุ่มกล้องส่องปลา อี พี ล่าสุดมาแล้วนะคะ ใน อี พี นี้นะคะ ตัวเอกของเรื่องก็จะเป็นปลาตะเพียนนะคะ ปลาตะเพียนมีชื่อเต็มๆว่าปลาตะเพียนขาวหรือปลาตะเพียนเงินนะคะ เป็นปลาน้ำจืดชนิดหนึ่งนะคะ โดยทั่วไปแล้วก็จะมีลำตัวสีเงินแวววาวนะคะ ด้านหลังจะมีสีคล้ำเล็กน้อยนะคะ พี่ๆเห็นไหมเอ่ย ในกล้องในมุมขวามือนะคะ จะมีปลาตะเพียนตัวหนึ่งเข้ามา น้องเขาอ้วนมากเลยค่ะ หลังหนามากเลย ไม่รู้ว่าปลาหรือหมูน้อยนะคะ น่ารัก ปุ๊กลุกมากเลยค่ะ โดยปลาตะเพียนนะคะ จะมีครีบเป็นสีเหลืองอ่อนนะคะ ภาคอีสานบางทีก็เรียกกันว่าปลาปากนะคะ ตะเพียนขาวนะคะ เป็นปลาพื้นเมืองของภูมิภาคเอเชียอาคเนย์นะคะ ถือว่าเป็นปลาน้ำจืดที่คนไทยรู้จักกันดีนะคะ แล้วก็อยู่ในวิถีชีวิตความเป็นอยู่มาตั้งแต่โบราณนะคะ อย่างเช่นเราเคยได้ยินปลาตะเพียนใบลาน ปลาตะเพียนสารนะคะ ที่เอามีไว้ให้เด็กๆเล่นกันนะคะ โดยในวิกิพีเดียนะคะ บอกไว้ว่าปลาตะเพียนนะคะ มีขนาดเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบหก เซนติเมตรนะคะ พบใหญ่ที่สุดถึง เก้าสิบ เซนติเมตรเลยนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ สิบสาม กิโลกรัมที่ประเทศมาเลเซียนะคะ โดยทั่วไปแล้วปลาตะเพียนจะพบชุกชุมในทุกแหล่งน้ำของทุกภูมิภาคนะคะ ของประเทศไทย โดยปกตินะคะ ปลาตะเพียนชอบอยู่กันเป็นฝูงนะคะ ชอบที่น้ำไหลเป็นพิเศษนะคะ เป็นปลาที่กินพืชกินแมลงและสัตว์หน้าดินนะคะ แต่ปลาตะเพียนที่แพนะคะ จะชอบกินไส้ปลาทูมากๆเลยค่ะ เขาชอบกินไส้ปลาทูมากกว่าลำแล้วก็อาหารเม็ดอีกนะคะ ในคลิปนะคะ นอกจากปลาตะเพียนนะคะ ก็ยังเห็นปลายี่สกนะคะ ยี่สกเทศน่าจะเห็นสักสองตัวเลยค่ะ แล้วก็จะมีปลาชะโดด้วยนะคะ โดยลุงชายบอกว่าโดยปกตินะคะ ปลาตะเพียนก็จะเข้ามาเป็นประจำนะคะ ยกเว้นช่วงหน้าน้ำหลากนะคะ หรือหน้าน้ำแดงเวลาฝนตกหนักๆเนี้ยค่ะ เขาก็จะขึ้นไปวางไข่ที่ห้วยนะคะ แต่ปลายี่สกเนี่ยค่ะ จะเห็นก็เข้ามา แต่ก็ไม่ได้มีตลอดทั้งปีนะคะ ช่วงที่ชุมที่สุดก็จะเป็นช่วงเดือนเมษาพฤษภานะคะ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ กำลังหัดทำคลิปมือใหม่เพิ่งเปิดช่องได้ไม่ถึงเดือน ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ